สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้า โม โมเล่นเหนื่อยเหรอโม นี่ก็พาซูโม่ตัวแสบมาเล่นกับเพื่อนข้างนอก อยู่ในซอยไม่มีเพื่อนเหงา ซูโม่ ซูโม่เพื่อนเยอะแยะเลยซูโม่ ดูดิ จะกล้าเล่นกับเขาไหม บรรยากาศตอนเช้าๆ มีเครื่องบินให้ดูด้วย โม่ไปเล่นกับเขาโม่ โม่ โม่ไปเล่นกับเขาอ่ะ กลัวเขากัดเหรอ เอา เข้าไปทำไมในนั้นน่ะ เปียกหมดเลยเมื่อคืนฝนตก ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วอากาศก็ มองไปทางไหนก็เขียว อ้าว ได้เรื่องแล้ว เขากัดเราแล้วโม่เล่นเขาแรงอ่ะ ว่าไงหนู โอ้โห อีหนูเห็บเต็มเลย โอ้โห ยังไงวะเนี่ย เต็มขอบตาเลยเนี่ย เต็มตัวด้วย เอาไปเล่นกับเพื่อนดิไอ้หนู ไปเล่นกับเขา งั้นอย่ากัดเขานะ เดี๋ยวเขากัดเรานะ <laughs> เล่นเบาๆนะโม่เดี๋ยวเขากัดเรานะ โอ้ไปเลยเขาไม่เล่นด้วยเลยเล่นแรง โม่ทำอะไรโม่ บรรยากาศเช้าๆ 7 โมง ดูดิไอ้ ตัวแสบมันเข้ามาทำอะไร ทำอะไรแสบ แสบทำอะไรแสบ บรรยากาศตอนเช้าๆก็ประมาณนี้ครับ อาจจะ เมื่อคืนฝนตก ชุ่มฉ่ำ เข้าหน้าฝนก็เขียวขจี เอาไม่ไปเล่นกับเพื่อนเหรอ กลัวเขากัดเหรอ เล่นแรงเขาก็กัดเอาดิ นี่ก็ ก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้นะ ตึมต่ำตึมต่ำทั้งวัน ไปกลับบ้าน กลับบ้านได้แล้วไป ไปกลับบ้านได้แล้ว จะเห่าอะไรเรา เห่าอะไรอีหนู พอเขาจะกลับบ้านแล้วก็จะมาเห่าเขาเหรอ เอา ไปแล้ว โอ้โห ไม่อยากกลับบ้านนี่เอง ไปโม่ไปเล่นกับเขาเร็ว ไปเร็ว โม่ไปเล่นกับเขา <laughs> ไม่เล่นด้วยโถ่เอ้ย ครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ไม่ชอบไม่เป็นไรครับ เข้ามา ติชมกันได้ ไม่ไลค์ไม่ว่าครับ เข้ามาด่าก็ยอม ก็เข้ามาด่าก็เอา <laughs> ดู